หนูลงรูเหลืออันนึง โอ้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  โอ้โอ้ โอ้
Tewnew Channel
สวัสดีครับ สวัสดีครับออนนิวสวัสดีค่ะพี่เมย์วันนี้เราจะมาทำอะไร
นี่
นี่คืออุปกรณ์การเล่นของเราวันนี้เดี๋ยวให้เพื่อนดูก่อนค่ะไหน นี่คือหนูลงรูใช่ไหม มีหนูตัวเดี๋ยวนะมีหนูตัวสีชมพูของใคร
ตังเม
ของพี่เมย์หนูตัวสีส้มของใคร
ของแมว
ของออนิวได้เราก็จะเอาลูกว้าวว้าวเราก็จะเอาลูกบอลใส่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนี่ค่ะ เอียงซ้ายเอียงขวาแล้วก็ให้ลูกบอลนั้น
ของ
ร่วงลงมาในปากของหนูโอเคไหม อ่าเดี๋ยวเราจะปล่อยยิงฉุบกันนะว่าใครจะได้เล่นก่อนโอเคไหมคะ
โอ้ยหนัก
อ่าโอเคไหมครับออนิว
หนักอ่ะ
โอเคไหมพี่เมย์
หนัก
อ่าโอเคนะ
หนัก
อ่าเราเรียงลูกบอลเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่าสองคนนี้เป่ายิงฉุบกันมาใกล้ๆกัน
ไป
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเป่ายิงฉุบกันใครชนะ
จุก
ขยับมาก่อนพี่เมย์ใครชนะได้ทำก่อนโอเคนะ
ใครจะได้เลขอันนี้
อ่าขยับไปอีกค่ะอ้าวเมย์กับออนิว
ไป
อ่ะเป่ายิงฉุบ อ้าวออนิวชนะอ่าพี่เมย์ให้ออนิวก่อนอ่ะลุกขึ้น อ่ะเมย์ลุกค่ะ นิวทำช้าๆใจเย็นๆนะให้ลูกบอลล้วงให้หมดนะเงาเงา เงา โอ้ หนูลงรูหมดแล้วหมดยังหมดหรือยังหมดหรือยังหนูลงรูเหลืออันนึง โอ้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 เอ้ต่อไปตามพี่เมย์ค่ะ
อันอันเนี้ย
ต่อไป ต่อไปตามพี่เมย์ค่ะอ้าว เออเงาช้าๆใจเย็นๆอย่าให้ลงข้างๆเออ เออ เออเออ เออเออให้เขารู้นี่ด้วยเออ อ่าครับเดินพี่เมย์ใจเย็นใจเย็น อ่าให้ลงรูให้หมดเลยนะ เงาเงาเหลือสีฟ้าเหลือสีฟ้าข้างบนยังไม่ลงมาเออสีฟ้าทำยังไง เงา โอ้ โอ้ เย้ เย้ เอาไหมมา
แหย่
ไหน
แหย่
เออ เอาเดี๋ยวมาเอาเดี๋ยวมาเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวมาอันนี้สีสีสีส้มอันนี้สีส้มไปทางโน้นไปทางโน้น
แหย่
อันนี้สีส้ม ว้าย ว้ายตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ยกระต่ายกระต่ายด็อกแดกกระต่ายด็อกแดกฮะ
กระต่าย กระต่ายนิวกระต่ายนิวกระต่ายนิว
เออกระต่ายนิ้วเออกระต่ายนิ้วอ่าสำหรับวันนี้ลาเพื่อนไปก่อนนะคะ
ฝากกระแดดตาแก่ ให้น้องออนิวกับน้องตังเมด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ